สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะคุณครูวิชุนีรักวีรธรรมนะคะหรือว่าคุณครูเปานั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเราจะมาเรียนในเรื่องการพับกระดาษเป็นของเล่นครั้งที่สองหรือว่าเป็นการพับกระดาษเป็นหนอน โดยในเรื่องนี้นะคะก็จะตรงเกี่ยวกับมาตรฐานการเรียนรู้กลุ่มสาระการงานอาชีพง หนึ่งจุดหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งถึงสาม จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ได้แก่ หนึ่ง บอกวิธีการพับกระดาษเป็นหนอนได้ สอง พับกระดาษเป็นหนอนได้อย่างถูกวิธี และ สาม เห็นคุณค่าของกระดาษเหลือใช้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ จากในภาพนะคะคุณครูเตรียมภาพมาให้เด็กๆเห็นอะไรคะเนี่ย อ่าใช่แล้วนะคะเป็นหนอนนั่นเองนะคะเด็กๆรู้จักหนอนใช่ไหมคะ อ่าถ้านักเรียนพบเห็นหนอนนักเรียนกล้าจับไหมคะ อ่าไม่กล้าจับนะคะหรือบางคนอาจจะกล้าจับแต่คุณครูบอกเลยว่าเราควรจับไหมเอ่ยอ่าไม่ควรจับนะคะเพราะว่าอ่าหนอนบางชนิดเนี่ยอาจจะทำให้เราแพ้ได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะอันนี้อะไรคะเนี่ย อ่าใช่แล้วนะคะเป็นหนอนเหมือนกันแต่เป็นหนอนกระดาษนั่นเองค่ะแบบนี้นักเรียนกล้าจับไหมคะ อ่าใช่แล้วนะคะสามารถจับได้ค่ะนอกจากจับแล้วยังสามารถนำมา เล่นได้อีกต่างหากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการพับกระดาษเป็นหนอนนะคะว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรคุณครูนะคะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูกันถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆนะคะพับหนอนกระดาษค่ะในขั้นตอนแรกเลยนะคะก็จะให้ ตัดกระดาษสีนะคะกว้างสามเซนติเมตรค่ะยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะจำนวนสองแผ่นอ่าก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะในขั้นที่สองค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยนำปลายกระดาษมาทับกัน โดยวางตั้งฉากกันอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยพับ สลับไปสลับมานะคะ ไปในด้านตรงข้ามนะคะทำไปทำมาเลย อ่าเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราทำจนสุดปลายนะคะ เราก็จะใช้กาวนะคะติด ทั้งสองด้านเลยนะคะ พอ เราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของหัวค่ะ หัวกระดาษนะคะ เราก็จะ ตัดกระดาษนะคะ เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับเป็นรูปกรวยค่ะ แล้วก็ติดกาว ก็จะได้เป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาส่วนหัวนะคะ อ่ะใส่เข้าไป ด้านในนะคะ นอกจากส่วนหัวแล้วนะคะ เราก็จะมี ในส่วนของหางด้วยนะคะ เราก็จะนำมาติดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ มันก็จะได้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของปากหนอนนะคะ ก็จะใช้เป็น กระดาษครึ่งวงกลมนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ห้าเซนติเมตรค่ะ พับเป็นรูปกรวยค่ะ เช่นเดียวกับหัวหนอนเลยนะคะ แล้วเราก็อาอาจจะใช้เป็นไหมญี่ปุ่นนะคะ ร้อยเข้าไปค่ะ ก่อนที่จะติดกาวนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะด้วย ลูกตานะคะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้ออกมาเป็น หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะสามารถนำไปลากเล่นได้นะคะ หรือนำไปแขวนเป็นโมบายได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ชมคลิปไปแล้วนะคะต่อไปเรามาดูขั้นตอนการพับกระดาษเป็นหนอนกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะเราจะตัดกระดาษสีนะคะกว้างสามเซนติเมตรยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะจำนวนสองแผ่นค่ะ เมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นที่สองนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำปลายกระดาษทั้งสองด้านนะคะมาทับกันโดยวางตั้งฉากกันนะคะดังรูปค่ะ จากนั้นนะคะในขั้นที่สามก็ให้นักเรียนนะคะพับกระดาษไปด้านตรงกันข้ามค่ะโดยทับกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง ขั้นที่สี่นะคะก็ให้พับกระดาษทั้งสองแผ่นนะคะทับกันจนสุดปลายกระดาษเลยค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อเราทำจนสุดแล้วขั้นที่ห้านะคะเราก็จะมาทำหัวหนอนกันบ้างนะคะโดยให้นักเรียนนะคะตัดกระดาษเป็นรูปครึ่งวงกลมค่ะเส้นผ่านศูนย์กลางสิบเซนติเมตรแล้วพับเป็นรูปกรวยนะคะติดกาวในส่วนที่เกยทับกันค่ะ จากนั้นนะคะก็นำกลวยนั้นนะคะมาติดเป็นหัวหนอนแล้วก็ทากาวติดเข้ากับตัวหนอนค่ะ ต่อไปค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำในส่วนของปากหนอนค่ะโดยให้นักเรียนนะคะตัดกระดาษสีนะคะเป็นรูปครึ่งวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเซนติเมตรนะคะพับเป็นรูปกรวยตามขั้นตอนแบบเดียวกันกับหัวหนอนเลยนะคะจากนั้นก็ให้ทากาวส่วนที่เกยทับกันค่ะและด้านในกรวยนะคะแล้วเราก็นำมาสวมนะคะติดเข้าที่ปลายหัวหนอนกลายเป็นปากหนอนเลยค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะเราก็จะตกแต่งตานะคะโดยตัดกระดาษสีน้ำเงินนะคะเป็นรูปวงกลมทากาวติดที่หัวหนอนนะคะส่วนหางนะคะเราอาจจะตกแต่งด้วยการติดกระดาษนะคะไปด้านหลังนะคะดังรูปนะคะแล้วก็เจาะรูที่ปากนะคะแล้วร้อยไหมญี่ปุ่นนะคะเพื่อที่จะได้นำมาลากเล่นได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เห็นขั้นตอนการพับกระดาษเป็นหนอนกันแล้วนะคะนักเรียนช่วยกันคิดสิคะว่าแล้ววัสดุอุปกรณ์ในการนำมาพับกระดาษเป็นหนอนจะต้องใช้อะไรบ้างอ่ามาช่วยคุณครูคิดเลยค่ะอย่างแรกเลย ใช่แล้วนะคะก็จะต้องเป็นกระดาษสีนะคะ ทั้งหมดสามสีด้วยกันค่ะเพราะว่าเราจะต้องทำเป็นส่วนไหนบ้างนะคะ ใช่แล้วนะคะมีส่วนตัวส่วนหัวแล้วก็ส่วนปากนั่นเองค่ะเยี่ยมเลยนะคะต่อไปค่ะใช้อะไรอีกคะ ใช่แล้วนะคะ เราก็จะต้องใช้ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ไม้บรรทัดนี่ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอ่าไว้สำหรับ วัดจุดต่างๆนะคะ ให้ขนาดมันเป็นไปตามแบบค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้อะไรอีกคะ ใช่แล้วนะคะ ก็ใช้ดินสอนั่นเองค่ะ ใช้คู่กับไม้บรรทัดในการร่างแบบนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ใช้อะไรอีกคะ ใช่แล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรค่ะในการตัดกระดาษนั่นเองค่ะ ใช้อะไรอีกคะ ใช่แล้วนะคะ ใช้กาวนั่นเองค่ะ เพื่อยึดติดวัสดุให้มันติดกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ สุดท้ายแล้ว ใช้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ไหมญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะมาทำเป็นที่ลากนั่นเองนะคะ ในตอนท้ายค่ะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆมาช่วยกันทบทวนหน่อยค่ะว่าตกลงแล้วขั้นตอนการพับกระดาษเป็นหนอนมียังไงบ้างอ่ามีทั้งหมด แปด ขั้นตอน ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะตัดกระดาษใช่ไหมคะ เป็นสองเส้นเลย ต่อไปทำยังไงคะ อ่านำกระดาษนะคะ สองเส้นนะคะ มาวางตั้งฉากกันค่ะ จากนั้นนะคะในขั้นที่สามก็ให้เราพับนะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ในขั้นที่สี่ค่ะ พับกันมาจนถึงสุดปลายเลยนะคะ จากนั้นขั้นที่ห้าเราก็ทำหัวหนอนนั่นเองนะคะ โดยตัดกระดาษเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำเป็นกลวยนะคะ ติดกาวให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็นำส่วนหัวมาติดเข้ากับส่วนตัวที่เราพับไว้แล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็มาทำเป็นส่วนปากนั่นเองนะคะ ในขั้นที่เจ็ดค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วขั้นสุดท้ายเราก็จะ ตกแต่งนะคะ ติดตาแล้วก็ ร้อยไหมญี่ปุ่นเข้าไปเพื่อให้เราสามารถลากหนอนกระดาษนี้ได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นเทคนิคการพับกระดาษเป็นหนอนกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนคิดว่าการพับกระดาษเป็นหนอนให้สวยงาม ควรเลือกใช้กระดาษแบบใด เพราะเหตุใดคะ เก่งมากเลยค่ะ เราควรเลือกกระดาษที่มีสีสันสวยงามทั้งสองด้านนะคะ เพราะว่ากระดาษสีสองหน้านะคะ จะทำให้หนอนเนี่ยมีความสวยงามนะคะ ในตอนที่เราพับนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ในส่วนของตัวหนอนและหัวของหนอนนะคะ ควรใช้กระดาษสีเดียวกันหรือไม่ เพราะเหตุใดค่ะ อ่านักเรียนรู้คำตอบอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยควรใช้คนละสีกันค่ะเพราะจะทำให้หนอนเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าเกิดเราใช้สีเดียวกันเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่แยกเป็นส่วนหัวกับส่วนตัวใช่ไหมคะถ้าเกิดเราใช้คนละสีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันสามารถแยกเป็นส่วนหัวและส่วนตัวได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะนักเรียนควรพับกระดาษแล้วแก้พับเป็นรอยใหม่บ่อยๆหรือไม่เพราะเหตุใดคะ เก่งมากเลยค่ะไม่ควรค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้กระดาษยับนะคะแล้วก็จะทำให้ได้ตัวหนอนเนี่ยที่ออกมาไม่สวยงามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเวลาที่นักเรียนรอคอยแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมค่ะแต่ละกลุ่มนะคะจะได้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการพับกระดาษเป็นหนอนนะคะได้แก่กระดาษสีชนิดบางสามสี กาวไหมญี่ปุ่นดินสอไม้บรรทัดค่ะจากนั้นนะคะก็ให้สมาชิกทุกคนในกลุ่มนะคะร่วมกันพับกระดาษเป็นหนอนทีละขั้นตอนค่ะ เมื่อนักเรียนพับเสร็จแล้วนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยบันทึกผลการประดิษฐ์ลงในแบบบันทึกแล้วประเมินผลชิ้นงานร่วมกันค่ะโดยคุณครูเนี่ยจะคอยตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างแบบบันทึกการประดิษฐ์ของเล่นจากกระดาษค่ะ โดยเกณฑ์นะคะที่คุณครูจะใช้ประเมินนักเรียนก็จะเป็นดังนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปลงมือทำกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคงทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ยก่อนที่เราจะมานำเสนอผลงานกันนะคะเรามาร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้กันเลยค่ะ อ่าการทำของเล่นจากกระดาษนะคะเป็นงานที่นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะแล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลงานนะคะ โดยคุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะออกมานำเสนอผลงานการพับหนอนจากกระดาษให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นร่วมกันประเมินผลงานแล้วนำหนอนกระดาษของทุกกลุ่มนะคะไปแขวนเป็นโมบายตกแต่งห้องเรียนให้สวยงามค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบบันทึกนะคะที่เพื่อนๆได้บันทึกค่ะอย่างในข้อแรกค่ะนักเรียนประดิษฐ์ของเล่นอย่างไรอ่าเพื่อนก็ตอบมาเลยนะคะว่าประดิษฐ์หนอนค่ะนักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์ใดบ้างอ่าเพื่อนก็ตอบมาอย่างถูกต้องเลยนะคะก็ใช้กระดาษสีชนิดบางสามสีนะคะดินสออ่ากรรไกรนะคะไม้บรรทัดอ่ากาวนะคะแล้วก็ไหมญี่ปุ่นนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่สามนะคะบอกว่านักเรียนนำของเล่นจากกระดาษไปใช้ประโยชน์อย่างไรเพื่อนก็บอกว่านำไปเล่นกับเพื่อนนะคะแล้วก็นำไปทำตกแต่งแขวนเป็นโมบายได้ด้วยและก็ข้อสุดท้ายค่ะเพื่อนก็ตอบนะคะคุณครูถามว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็บอกว่าเกิดความภาคภูมิใจนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างผลงานนักเรียนนะคะชิ้นงานแรกนี้อ่าเด็กๆคิดได้ยังไงบ้างคะ อ่าในส่วนหัวนะคะอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะกับส่วนปากนั่นเองนะคะ อาจจะมีข้อผิดพลาดระหว่างการทำหัวนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปชิ้นที่สองเป็นยังไงคะ อ่ามีความสวยงามเรียบร้อยกว่าชิ้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เรียนกันไปแล้วในวันนี้นะคะขอให้นักเรียนนะคะไปเล่าให้เพื่อนหรือรุ่นน้องฟังถึงการนำกระดาษเหลือใช้มาทำเป็นของเล่นเช่นการพับเป็นหนอนเพื่อนำมาตกแต่งสถานที่ให้สวยงามหรือสามารถนำไปลากเล่นเพื่อความสนุกสนานเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของประดับตกแต่งแล้วก็ซื้อของเล่นนั่นเองค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะหลังจากที่เราเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำข้อสอบนะคะเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะวัสดุข้อใดเหมาะสำหรับการนำมาประดิษฐ์ของเล่นคะข้อหนึ่งวัสดุที่สวยงามราคาแพงหรือว่าข้อที่สองคะวัสดุที่คงทนหาง่ายหรือว่าเป็นข้อที่สามคะวัสดุที่แปลกใหม่ ถูกต้องค่ะก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะเป็นวัสดุที่คงทนหาง่ายนะคะเพราะว่าของเล่นเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินเมื่อเล่นบ่อยเนี่ยอาจจะทำให้ชำรุดได้ง่ายนะคะดังนั้นวัสดุที่จะนำมาประดิษฐ์ควรมีคุณสมบัติคงทนหาง่ายและมีราคาถูกจึงจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อที่สองนะคะข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ในการทำหนอนจากกระดาษไปใช้ค่ะ ข้อหนึ่งเป็นที่จับดินสอข้อสองเป็นโมบายตกแต่งห้องเรียนหรือข้อสามใช้ลากเล่นเป็นของเล่นค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ เด็กๆตอบกันได้เสียงดังฟังชัดเลยค่ะว่าข้อหนึ่งที่จับดินสอค่ะ เหตุผลเพราะว่าเนื่องจากหนอนกระดาษนะคะมีขนาดใหญ่ไม่สามารถนำไปตกแต่งที่ดินสอ เพราะอาจทำให้ดินสอเนี่ยมีน้ำหนักมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ การประดิษฐ์ตัวหนอนจากกระดาษควรใช้กระดาษแบบใดคะ ข้อหนึ่งกระดาษกล่อง ข้อสองกระดาษสมุด หรือว่าข้อสามกระดาษสีชนิดบางคะ ใช่แล้วนะคะ ก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ กระดาษสีชนิดบางค่ะ เหตุผลนะคะ เพราะว่าตัวหนอนนะคะ ต้องมีการพับเพื่อให้เป็นรูปร่างและสามารถเคลื่อนที่ได้ การใช้กระดาษสีชนิดบางพับจะทำให้ตัวหนอนนะคะ สามารถทรงตัวแล้วก็เคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพับกระดาษเป็นของเล่นครั้งที่สองหรือว่าการพับกระดาษเป็นหนอนแล้ว อ่า คุณครูก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะนำไปประดิษฐ์เป็นของเล่นกันนะคะ ในครั้งต่อไปคุณครูจะมาสอนอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ